ก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ มีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากนะครับ กับ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ไมล์น้อยพร้อมส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับผม รุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะครับ กับ C สองห้าศูนย์ Coupe AMG Sport Package รอบคันนะครับ กับปี สองพันสิบหก เลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ เพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ กับรุ่นยอดฮิตและสียอดนิยมนะครับ กับ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้นะครับ มาพร้อมกับสีขาว Polar White นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์วิ่งน้อยสุดๆ เพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาเลยครับ สุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าก็ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามาพร้อมด้วย part ชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันนะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับพร้อมด้วยระบบไฟหน้าแบบ Intelligent Light System นะครับสำหรับตัว part ชุดแต่ง AMG นะครับล้อนะครับด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ AMG Line Multi Spoke นะขนาดถึง สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของดิสเบรกนะครับ เป็นสีแดงพร้อมโลโก้ AMG นะครับ ในส่วนของประตูนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบ Keyless Go Package พร้อมด้วยเอกลักษณ์เขาแน่นอนครับ คือคูเป้ในส่วนของกระจกจะเป็นกระจกแบบ frameless นะครับ ฝาท้ายมาพร้อมด้วยฝาท้ายระบบไฟฟ้านะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน เบนซินนะครับขนาดถึง สองพัน ซีซีนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อครับไปเลย เข้ามาภายในนะครับก็ต้องเห็นกับตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับนั่งกระชับและนั่งสบายมากๆนะครับกับตัวเบาะหนังสีดำเต็มตัวนะครับคอนโซลหน้าต่างๆ ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบบเป็น texture คือเป็นแบบหุ้มหนังด้วยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหราและดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ MB Audio แบบ สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวรถนะครับก็ยังมีฟังก์ชันนะครับหรือโหมดการขับขี่นะถึง ห้า รูปแบบนะครับ ประหยัดสุดๆ คือระบบ Eco นะครับ ขับขี่ทั่วไปแบบ Comfort มีถึงสปอร์ตถึง Sport Plus ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ Individual นะครับที่ตัวรถเนี่ยสามารถคำนวณตามพฤติกรรมของผู้ขับขี่ได้นะครับ ตัวรถนะครับก็ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่เป็นกล้องนะครับแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหา Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG สีขาวนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ห้ามพลาดนะครับ กับเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับตัวรถปี สองพันสิบหก นี้ในราคาเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนนะครับ เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe นะครับในราคาเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับกับตัวรถนะครับปี สองพันสิบหก นะครับเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับมาที่ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ